ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลนะคะ วันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหา 16 กรกฎาคมถึง 31 กรกฎาคม 63 อาจารย์ต้องขอโทษนะคะที่มาช้านะคะโอเคเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะอาจารย์ขอสับไพ่ให้กับชาวตุลคนมีคู่ก่อนนะคะว่าตอนนี้เหตุการณ์ความรัก ความสัมพันธ์ของชาวตุลเป็นยังไงอยู่นะคะ ได้ไพ่เด็กถือถ้วยนะคะได้ไพ่เดท แล้วก็ได้ไพ่เจ็ดดาบ ไพ่หนึ่งเหรียญ เจ็ดไม้เท้าโทษทีค่ะ10ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ราชินีพระจันทร์นะคะสำหรับ ชาวตุลคนมีคู่นะคะไพ่น่าจะเจอปัญหารักซ้อนอยู่รักสามเศร้านะคะไม่ว่าจะเป็นชาวตุลเป็นฝ่ายมีก็ได้หรือคนรักของตุลก็ได้นะคะสามารถที่จะกลับกันได้นะคะ ไพ่ใบนี้ทำไมตีความรักซ้อนนะคะท่านผู้ชมจะเห็นว่าเป็นบุคคล3คนในภาพนะคะ แล้วก็ยิ่งมีราชินีพระจันทร์อยู่ด้วยมันแปลว่าความรักที่ไม่ชัดเจนอาจจะไม่เปิดเผยนะคะความสัมพันธ์ไพ่เดทขึ้นมามันแปลว่าการ ถูกตัดความสัมพันธ์การนิ่งการที่การไปต่อลำบากนะคะเจ็ดดาบ การที่ไม่ว่าจะเป็นชาวตุลเองอาจจะพยายามที่จะถอนตัวออกมาก็ได้เพราะเรามองว่ามันไปต่อไม่ได้นั่นเองนะคะหนึ่งเหรียญเหรียญที่มันปิดปากถ้ำอยู่อ่ะมันไปต่อไม่ได้เราไม่เห็นความชัดเจนเราไม่เห็นอะไรแบกไปก็เท่านั้น ยืดเยื้อเรื้อรังนะคะคำว่า10ไม้เท้าหรือราชินีพระจันทร์นะคะเพราะฉะนั้นมันจะกลายเป็นว่า มันไม่มีอนาคตนั่นเองชาวตุลอาจจะตัดสินใจที่จะจบปัญหานั้นกำลังพยายามที่จะเคลียร์ตัวเองเพื่อเป็นการจบอยู่ก็ได้นะคะกับปัญหาที่เป็นอยู่ถึงแม้ มันจะค่อนข้างยากนะคะในแง่ของการจบแต่ อาจารย์มองว่าชาวตุลกำลังคิดจะพยายามอยู่นะคะไพ่เจ็ดดาบนั่นแหละค่ะเป็นไพ่ที่บ่งบอก พยายามที่จะหนีออกมานะคะในหน้าไพ่ นะคะกับปัญหาที่เกิดขึ้น เรามาดูฝ่ายนั้นบ้างนะคะ ฝ่ายคนรักของชาวตุลค่ะ ไพ่เด็ก ถือดาบนะคะ แล้วก็สามถ้วย Devil Chariot Tower 9ถ้วยค่ะ ฝ่ายคนรักของชาวตุลนะอาจารย์มองว่าไพ่ เหมือนกับ เขาไม่ต้องการเลิกนะคะ ดูแล้วไพ่ Devil เนี่ย เป็นความผูกพันที่พยายามที่จะอยู่แบบนี้แหละ ยื้อกันแบบนี้ นะคะ ถ้า ชาวตุลตัดสัมพันธ์ไพ่ Tower ขึ้นมา ถ้าเลิกเขาก็น่าจะง้อเลยแหละค่ะ นะคะ 9ถ้วย พยายามที่จะง้อ พยายามที่จะขอปรับความเข้าใจนะคะ เด็กถือดาบนะคะ แล้วเหมือนเขามั่นใจด้วยว่าเขาน่าจะกุมหัวใจของชาวตุลไว้พอสมควรแหละไพ่3ถ้วย เขามองว่าเขาใช้คำพูดใช้ความ เขาเรียกว่าความเอาอกเอาใจการ take care ของเขาเนี่ยแหละ ที่จะยังสามารถ ครองรักแบบซ้อนๆแบบเนี้ยนะคะ เห็นไหมคะไพ่นี้ก็เป็นบุคคล3คนอีกแล้วอ่ะ แล้วก็ข้างล่างก็มีลูกปลา3ตัวที่การว่ายเป็นวงกลมอ่ะ มันก็คือการแบบยังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเดิมอ่ะ หมุนกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะ มันก็คือไม่จบจริงนะคะ จบไปแล้วเขางอนง้อชาวตุลก็อาจจะเหมือนกับจะใจอ่อนซะด้วย คนรักของชาวตุลบางคนก็อาจจะอยู่คนละจังหวัดหรือคนละประเทศ ก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอกัน เพราะฉะนั้น อาจจะง้อกันทางแมสเสจอ่ะก็เป็นไปได้นะบางท่านนะคะ อาจารย์มองเนาะ โอเคเรามาดูไพ่สรุปความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่8เหรียญ 4ดาบ Justice ราชาเหรียญ แล้วก็2ดาบ 1ดาบนะคะ สรุปความสัมพันธ์นะคะไพ่8เหรียญเนี่ยมันแปลว่าการที่ยังเห็นคุณค่า ซึ่งกันและกัน การเปิดใจก็ได้เห็นไหมคะเขากำลังเปิด ก้อนหินที่มัน ปิดอยู่กำลังหรือไม่ก็อาจจะเป็นในแง่การดูแลก็ได้นะคะ เพราะว่ามันเหมือนมีลูกเงินกองอยู่แล้วมีสัตว์เลี้ยงอยู่ตรงเนี้ย แม่ลูกก็ได้เนี่ยตัวแพะตัวแกะอะไรสักอย่างเนี่ยเป็นการเหมือนกับเหมือนมีหลังคากันแดดกันฝนฝนกำลังตกอย่างเงี้ยเพราะนั้นไพ่ใบนี้มันเหมือนกับการกลับมาดูแลนะคะอาจารย์แปลอย่างนั้นนะคะ จากสภาวะที่มันนิ่งๆคำว่าสี่ดาบปัญหาที่มันเป็นอยู่เนี่ยไพ่ Justice คือการ balance นะคะการปรับนะคะสมดุล ระหว่างเสาสีขาวกับเสาสีดำคนเราเหมือนเหรียญก็มีสองด้านอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่เข้าใจกันแต่สามารถที่จะ กลับมาพูดกลับมา อธิบายเหตุและผลทำให้เกิดความมั่นคงเกิดขึ้นเกิดความเข้าใจในความขัดแย้งคำว่า2ดาบนะคะ1ดาบมันจะหมายถึงการเริ่มต้นกันใหม่แบบที่แบบการตัดสินใจที่คิดว่าถูกต้องอะไรประมาณนี้เกิดขึ้นสำหรับไพ่สรุปนะคะโอเคค่ะเรามาดูคนโสดชาวตุลค่ะ ไพ่5ถ้วย7ถ้วย9ไม้8ดาบ ไพ่เดท ไพ่6ถ้วย สำหรับคนโสดนะคะ5ถ้วยคือความผิดหวัง7ถ้วยสิ่งที่เราคาดหวังนะคะมันไม่ได้เป็น ไปอย่าง ที่ชาวตุลคนโสดต้องการนะคะ9ไม้แล้วก็8ดาบ ปัญหานั้นมันเหมือนกับจบไปแล้วก็จริงเดทแต่มันยังค้างคาในใจอยู่นะคะอาจารย์มองว่าคนโสดนี้น่าจะมีการที่แบบ คนที่จบไปอาจจะกลับมาขอ return นะเนี่ย มันไม่ขึ้นสิ่งใหม่ๆอะค่ะมันกลายเป็นว่าจะเป็นสิ่งเก่าๆที่คนโสด ตัดสัมพันธ์ไปแล้ว กลับมาขอคืนดีปรับความเข้าใจนะคะ ที่คนโสดโสดอยู่ในตอนนี้คือเลิกกันแล้วนะคะแต่พอเป็น6ถ้วยอาจจะกลับมานะคะอาจารย์ขอเปิดไพ่เพิ่มนะ5ไม้เท้าไพ่ Emperor ไพ่ The Hermit เด็กถือเหรียญ1ถ้วยนะคะแล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ แน่นอนค่ะอาจารย์มองเป็นคนเก่าจริงๆค่ะ The Hermit อาจจะเป็นรักต่างวัยด้วยเด็กถือถ้วย Emperor บางคนก็คุยกับต่างชาติอยู่เนาะ นะคะสำหรับคนโสดนะมีเกณฑ์ที่จะกลับมาบางคนก็คุยกับผู้มีอิทธิพลนักการเมือง ทหารตำรวจอบต.หรือ ถ้าเป็น ฝ่ายชายคุณก็คุยกับลูกเจ้าของ นักธุรกิจอะไรก็ว่าไปแปลเว่อร์ตามหน้าไพ่นะหรือไม่ก็เขาเป็นคนเก่งนะประมาณนั้นถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณแต่เขาเก่ง นะจนคุณยอมเขาก็ได้อะไรประมาณนี้นะคะเด็กถือเหรียญหนึ่งถ้วยกับอัศวินเหรียญก็แปลว่าเหมือนกับ คนโสดก็กลับมา return กับคนเก่าอ่ะมองไปแล้วอ่ะนะคะ นั่นคือกรณีที่หนึ่งนะกรณีที่สองอาจจะแปลในแง่ของ เป็นคนที่เคยรู้จักกันเฉยๆก็ได้เคยเป็นเพื่อนเคยเป็น เพื่อนสมัยนักเรียนเพื่อนสมัยทำงานก็ได้นะคะที่ เคยทำงานด้วยการเรียนด้วยกันมาก่อนแล้วก็ไม่ได้เจอกันมานานต่างคนต่างแยกย้ายกันไปมีครอบครัวอะไรประมาณนี้ก็ได้ แล้วอยู่ๆมาเจอกันอีกครั้งจากที่เราผิดหวังมาแล้วมาเจอคนที่เหมือนกับคอยให้กำลังใจแล้วเกิดสาย ใยรักกันขึ้นในแง่การถูกอกถูกใจกันเกิดขึ้นนี่ก็อีกประเด็นหนึ่งที่เป็นไปได้นะคะโอเคค่ะเรามาดูไพ่คำแนะนำค่ะ ไพ่คำแนะนำสำหรับ คนโสดแล้วก็คนไม่โสดด้วยนะคะไพ่10ถ้วยขึ้นมา ไพ่7ไม้เท้านะคะแล้วก็ไพ่6เหรียญนะคะ แล้วก็ไพ่2ถ้วยนะคะลักษณะไพ่10ถ้วยจะมีภาพคู่รักแล้วมีตัวหนังสือเขียนคำว่าเรื่องมหัศจรรย์ความรักมันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะแล้วก็7ไม้เท้าเป็นลักษณะของคนกำลังเล่นบอลลูน นะคะ หรือโดดร่ม อะไรประมาณนี้มันเป็นสิ่งที่ท้าทายนะคะเล่นของสูง6เหรียญความรักนะคะเป็นภาพผู้ชายคนนี้กำลังรดน้ำเหมือนรดน้ำต้นไม้ใช้ฝักบัวใช้ไม่ใช่สิใช้บัวรดน้ำโทษทีค่ะแต่มันเป็นภาพข้างล่างเป็นบุคคลชายกับหญิงนะคะแล้วก็มี2ถ้วยมันก็สื่อถึงความรักมีดอกกุหลาบแล้วก็มีผีเสื้อนะคะมันก็สื่อถึงความรักระหว่าง คนสองคนนั่นแหละค่ะไม่ว่าชายกับชายหญิงกับหญิงหรือหญิงชายชายหญิงมันก็เป็นความรักที่สามารถเป็นไปได้หลายแบบนะคะความรักก็คือมันจะมีแรงดึงดูดถ้าเกิดว่า เป็นคู่รักกันจริงๆอาจารย์มองไม่มีอะไรที่จะมาขวางกั้นต่อจะให้สูง คำว่าเล่นของสูงอาจจะแปลในแง่ของอยู่คนละชนชั้น อยู่คนละศาสนาอยู่คนละประเทศ อยู่คนละสังคม ไม่เลือกวรรณะค่ะความรักสามารถที่จะ เกิดพลัง แบบปาฏิหาริย์เกิดขึ้น แบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะก็บางคนก็เป็นอย่างนี้ค่ะความรักบางครั้งก็ไม่ได้ยึดที่เรื่องเงินทองก็มีเนาะมันก็มีเหมือนกันค่ะไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะบางท่านก็จะคิดว่าเฮ้ย เริ่มสร้าง ด้วยกันก็ร่างสร้างตัวไปด้วยกันก็ได้อะไรขอให้รักกันจริงประมาณนั้นนะคะ โอเคค่ะดูไพ่นางฟ้าเพิ่มเติมนะคะ ไพ่จะบอกว่าseparation นะคะแล้วก็ retreat นะคะมันเหมือนกับ ความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะพัดภาคอาจจะห่างกันเพราะอีกฝ่ายไปทำงานทางไกลก็ได้เพราะนั้น เวลาอยู่ด้วยกันนะควรที่จะหาเวลาที่จะนะคะอยู่ด้วยกันเยอะๆไปเที่ยวด้วยกันกินอาหารดูหนังฟังเพลงไปพักผ่อนกันอะไรประมาณนี้นะคะพยายามตัดสิ่งภายนอกสิ่งที่มัน มาทำลายความใกล้ชิดระหว่างคุณกับเขาเนี่ยควรจะต้อง ให้เวลาแก่กันมากมันจะได้กระชับความสัมพันธ์นั่นเองนะคะไพ่บอกให้ทำแบบนั้นนะคะ โอเคค่ะอาจารย์ขอจบคำพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ